เอ้ายาย ไม่เห็นมีออยเลยยายเนี่ย
เอ้าแล้วเป็นหยังคะ อย่าจับแม่เลยลูกเท่านี้แม่ก็ลำบากพออยู่แล้ว
เอ้า พวกเจ้าเป็นไผคือมาเฮ็ดแนวนี้บ่มีทางหากินหรอบ่
แม่ใหญ่ขายดีบ่ แม่ใหญ่อยู่โรงเรียนเขาซื้อชุดเพิ่ม ชุดกีฬา ชุดลูกเสือ ชุดขาวเอาไว้ใส่วันศุกร์
เดี๋ยวแม่สิไปหาชุดเก่ามาให้ใส่ก่อนเด้อ สองปีแล้วโควิดบ่ทันซาพ่อค้าแม่ค้า ลืมตาอ้าปากบ่ทันได้อยู่ ถ้าให้แม่ขายน้ำส้มได้หลายหลายแม่สิไปซื้อให้ใหม่เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวแม่สิขายช่วยแม่ใหญ่เด้อ
คันซั้นก็เบิ่งร้านท่าแม่เด้อ แม่ไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อ
น้ำส้มครับน้ำส้ม
แก้วเท่าไหร่น้อง
แก้วละสิบบาทครับ
พรุ่งนี้ลุงสั่งสักห้าร้อยแก้วได้ไหม
ฮะห้าร้อยแก้วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมไปบอกแม่ก่อน แม่แม่ไม่ไม่ไม่
อิหยังล่ะลูกคือบ่เฝ้าร้าน
ยังไม่ลืม
สวัสดีค่ะ มีหยังน้อค่ะ
แม่ยายแม่ยายลุงคนนี้เขาสั่งน้ำส้มห้าร้อยแก้วคนไหน
อุ๊ย อีหลีบ่คะ
ใช่ยาย ผมสั่งห้าร้อยแก้ว พรุ่งนี้ทันไหมยายเนี่ย
ห้าร้อยแก้วมื้ออื่นเลยบ่คะ ท่านค่ะท่าน
โอเคนะยาย พรุ่งนี้ห้าร้อยแก้วนะครับยาย โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอา
เดี๋ยวก่อนจ้ะ บ่มัดจำแม่จักหน่อยแหน่บ่ แม่สิได้ไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดซื้อส้มซื้อแก้ว
ยาย ออกให้ก่อนได้ไหม วันนี้ผมไม่มีเงินสด พรุ่งนี้ผมจ่ายให้ ยายไม่รับก็ไม่เป็นไรนะยายเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปสั่งร้านใหม่เลย
ได้ค่ะ มาเอามื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ
โอเคนะครับห้าร้อยพรุ่งนี้นะครับ
แม่ใหญ่ห้าร้อยแก้วบุญนะแม่ใหญ่ เย้มีสิได้ชุดใหม่แล้ว สิทันอยู่บ่
ทันทันแม่สิเฮ็ดไปดึกดึก แม่สิเฮ็ดจนดึกพู้นเนาะ
แม่ใหญ่เขาสิมาซื้ออีหลีบ่
บ่รู้แหล้วลูก บ่แม่นเขาตั๋วเราแล้วบ่
เย้เขามาแล้ว
กินเลย เอ้ายาย ไม่เห็นมีออยเลยยายเนี่ย
เอ้า แล้วเป็นหยังคะ
รู้ไหมยาย ออ ยอคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ยายน้ำส้มยายเนี่ยไม่มีเครื่องหมายการค้านะครับไม่ได้ขออนุญาตด้วยนะยายยายรู้ไหมเนี่ย
อุ๊ย ขายของหน้าบ้านก็ต้องขออนุญาตบ่คะ
แหงเลยยายเนี่ยมาตรฐานการผลิตก็ไม่มีเลยเนี่ย
น้ำตาลก็เยอะ แบบนี้ต้องเพิ่มภาษีค่าน้ำตาลด้วยนะครับหัวหน้า
อืม
ยายกำลังทำผิดกฎหมายนะครับยาย
ยายไปคุยที่โรงพักดีกว่าเรา
ไปคุยฮอดโรงพักเลยบ่คะ
ยายยายทำผิดอะไปคุยที่โรงพักนะเรา เก็บของเลย
อย่าจับแม่เลยลูก เท่านี้แม่ก็ลำบากพออยู่แล้ว
ไปหลบดิคุยกับยายหน่อยดิ ยายถ้าไม่ไปไปที่โรงพักอ่ะ ต้องเคลียร์ที่นี่เลยนะยาย
จ้าจ้าสิให้ยายเฮ็ดแนวใดก็บอกมาเลยจ้า
นับน้ำส้มสิว่ามีกี่ขวดเนี่ยสองลังเลยเนี่ย
ก็ห้าร้อยแก้วครับหัวหน้า
ยาย ถ้าห้าร้อยแก้วนะครับเสียค่าปรับประมาณหมื่นห้าเลยนะยาย
หมื่นห้าแม่สิเอามาแต่ไสน้อค่ะ
ยายนี่ผมใจดีแล้วนะครับยายทำผิดอ่ะ ทั้งโดนปรับจับติดคุกนะ เอาผมลดให้หมื่นสองแต่ยายต้องจ่ายวันนี้เดี๋ยวนี้ด้วย
พวกผมใจดีแล้วนะครับยาย
สิหมื่นห้าถึงหมื่นสองยายก็บ่มีดอกค่ะ
ยายถ้ายายมีไปคุยที่โรงพักเสียค่าปรับเยอะกว่านี้อีกนะยาย
ดีไม่ดียายติดคุกยายจะเอายังไง
สิให้ยายเอามาแต่ไสสิเอาหยังไปขายพอสิได้หมื่นสองน้อ
ยายผมไม่รู้หรอกยายมีหรือไม่มีอ่ะแต่ถ้ายายไม่มีให้ผมเอาของกลางที่โรงพักก่อน
ยายก็เอาของไปจำนำสิยาย ยุคนี้เขาจะเพิ่มโรงรับจำนำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
เสียบเสียบสติปัญญาล้ำเลิศไผก็ขึ้นบ่ได้ไผก็ขึ้นบ่ได้
ยายบ่มีดอกจ้า
ยายยายเอาน้ำส้มแก้วหนึ่งค่ะ
ยายขายบ่ได้ดอกนาง เขาว่าน้ำส้มยายบ่มี ออ ยอ
เกี่ยวหยังกันใหญ่
ก็นี่เด้เพิ่นสิจับยายอยู่นี่เพิ่นว่าน้ำส้มยายบ่มี ออ ย
เอ้าพวกเจ้าเป็นไผคือมาเฮ็ดแนวนี้บ่มีทางหากินหรอบ่
น้องพูดแบบเนี้ยน้องหมิ่นประมาทพนักงาน พี่มีสิทธิ์จับน้องเลยนะน้อง
อุ๊ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ห้ามถ่ายรูปนะครับละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เพิ่มอีกหนึ่งกระทงนะครับ
เอ้าไผมาหนูถ่ายรูปหนูไลฟ์สดค่ะสวัสดีค่ะทุกคนดูค่ะ
เอาไงดีครับหัวหน้า
น้องชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อุ๊ยดูนะคะทุกคนพวกนี้หากินกับความลำบากของคนอื่นดูดูดูหน้าไว้ค่ะทุกคน
ลูกอย่าไปเถียงเขาเดี๋ยวก็ถูกจับนำกันอีกดอก
ย่าไปตรงยานค่ะกฎหมายบ่ได้มีไว้รังแกประชาชน น้องๆไปนำเอื่อยขางเฮือนมาเบิ่งนั่น
ยายยายขายของไม่ได้รับอนุญาตอ่ะเดี๋ยวโดนคนนี้ก็โดนเหมือนกันอ่ะ
น้ำส้มที่ผู้ผลิตทำขายและจำหน่ายโดยตรงต่อผู้บริโภคไม่จำเป็นต้องมีออ ยอหรอกค่ะ แต่ถ้าหากผลิตจากโรงงานแล้วส่งขายไปตามร้านค้าต้องขออนุญาตก่อนค่ะ
ยายยายขายของไม่ได้รับอนุญาตอ่ะเดี๋ยวโดนคนนี้ก็โดนเหมือนกันอ่ะ เฮ้ย จับเลยเว้ย
จับใครคะ นี่อยู่หน่วยงานไหนสังกัดไหนคะ ทำไมหน้าไม่คุ้นเลย
ไปไหนวะ
งั้นขอเชิญไปคุยกันที่โรงพักนะคะ ยายเขาขายของที่นี่มานานแล้ว ยายเขาไม่ผิดหรอกค่ะ แต่คุณต้องไปคุยกันที่โรงพักนะคะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ จ่ายเงินยายก่อนค่ะ
ขอบคุณเด้อนางที่มาซอยยาย
ใส่ลูกน้องกูไปใส่เบิร์ดก็ถิ่มกูไปสิฮะ
ยายถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะยาย พวกนี้มันชอบหากินกับคนแก่ ยิ่งกลัวมันยิ่งได้ใจ
จ้า ขอบคุณจ้าลูก
ส่วนน้องก็ตั้งใจเรียนเด้อสิได้ฮู้ทันกฎหมาย
ครับผมขอบคุณครับ
พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา มี
น้ำส้มที่ผู้ผลิตทำขาย และจำหน่ายโดยตรงต่อผู้บริโภค ไม่จำเป็นต้องมี ออ ยหรอกค่ะ